สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA JA by ทิมทบบัณฑิตนะครับ ปาดปัดทีเนี่ย อะไรคืออะไรครับผู้ชมไป เราไปจำแนกแจกจ่ายกันว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนบ้างนะฮะแน่นอนครับมีแบรนด์เดียวครับ KOBELCO ครับ ไปดูกันก่อนครับว่ามี ซีรีส์ที่เท่าไหร่บ้างนะฮะ เอาข้างหน้าเราแน่นอนครับ Gen 10 ครับรุ่นที่10นะฮะ โอ้เยอะแยะครับผม ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นแน่นอนฮะ เดี๋ยวนับดูก่อน1คัน2คัน3คัน4คัน5คัน6คัน6คันนะฮะผู้ชม มองเห็นพร้อมกันกับผมหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะฮะเอาเดี๋ยวเอาหน้าจอให้มัน ปกติก่อนปกติยัง โอ้มองไกลไป อ่ะเดินเข้าไปใกล้ไม่เป็นไร รุ่น10ฮะรุ่น10ผมเรียกว่า Gen 10นะฮะ หลายคนก็เรียกว่า Mark 10 ก็ไม่ผิดกติกาครับเพราะว่าอดีตนั้นเขาเรียกว่า Mark มาก่อน นี่แหละครับใหม่ล่าสุดเอ๊ะมันมีตัวหนึ่งใหม่ล่าสุดนะฮะรุ่น10เหมือนกันผมยังสังเกตอยู่จุดไหนไม่ทราบเหมือนกัน ตัวไหนก็ไม่รู้นะ โอ้ยนุ่นตัวสุดท้ายผู้ชม รุ่น10ปิดหัวปิดหางให้เลยฮะ โอ้ อ้าวบาดตาบาดใจกันเหลือเกินแสงมาแต่ละทีครับ พึบพับพึบพับ แม่ทำไมของจริงมัน มองแล้วอลังอล่านกว่าสิ่งที่มองเห็นจากหน้าจอเดี๋ยวหามุมที่มันมองเห็นได้ชัดเจนฮะ โอ้ย ดงเลยฮะดงขนานแท้เลยครับ KOBELCO นะครับ Super M รุ่น10รุ่น8 Super X แล้วก็ รุ่น8 Super รุ่น6แล้วก็รุ่น โอ้เยอะแยะเอา ดูกันแล้วกันครับ <laughs> ครับผม <laughs> โอ้ แลนกันจนมวลไม่เวลาแจกกันเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมเอานี้ครับ
ครับผมครับ
ไอพี่เดี๋ยว
ครับผม
528มันเท่าไหร่
มันก็เป็น195แล้วครับ
บ่
ครับแต่ว่า ถ้าเราพบกันว่ามันเป็น มันปั๊มใหญ่ไหมครับมันปั๊มใหญ่กว่า527
อ๋อ มีโบบ่มีเห็นบ่ครับ
นี่ครับ
โอเคครับโอเค เอาครับผู้ชมเมื่อกี้ผมคุยกับทางท่านโชเฟอร์นะฮะ นี่ฮะหลง ยูโรวันฮะ528เอาลงไปดินนุ่มๆหน่อยนึงตรงนั้น มา หน้าครับสไลด์มาแล้ว เขาบอกว่าปั๊มมันใหญ่กว่าฮะน่าจะแรงดีกว่าครับ195เหมือนกัน กับ52เสร็จนะครับไม่มีโบ นี่ฮะกระจางเลยคราวนี้ ปั๊มคนละ ส่วนคนละสัตว์ ปั๊มคนละอย่างกันผู้ชมต้องบอกว่าอย่างนี้มา เอานะครับความท้าทาย จากงานที่ออกในจุดนี้นะฮะจากรุ่น10นี่ก็ถือว่าเข้าขั้นเหมือนกันนะครับ หนืดพอตัวเลยใช้ได้ใช้ได้ครับผม นั่นแหละครับ ยกไม้ยกมือกัน6คันฮะ10ล้อนี้เอาทันหรือเปล่า อยู่ข้างบนครับผม <laughs> โอ้ยจอดกันหลายคันอยู่เป็นไรกันนอนน่ะ ยกหัวกันแล้วฮะ แม่ มัน จะบอกว่ายังไงดีฮะ อารมณ์มันได้ feel เลยครับ มองไปนี่ตื่นตาตื่นใจจริงๆมีแต่KOBELCOครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมนำเสนอไปเจาะแข็งนะฮะดึงยากหน่อยนึง ในคลิปนี้ครับ ฝนตกลงมาพอได้ฉ่ำอยู่ ดินมันค่อนข้างที่ชุ่มชื้นแล้วฮะ เอาดินเปียกๆตักได้สบายขึ้นแล้วครับคราวนี้ก็ ถูกใจฮะ <laughs> ถูกใจKOBELCOครับ มาพี่หลงสายบันเทิงเรา นู่นครับ รอเข้าวินกับ ซูเปอร์เอ็มฮะ ลงมาแป๊บๆนี่ได้ดินเลยนะครับแมคโคร6คันนี่เลือกเข้าเลยครับคันไหนว่างเข้าได้เลย ทั้ง10ล้อทั้งรถ6ล้อครับ วันนี้น่าจะราวๆเกือบๆ20คันได้ละมั้ง เพราะตอนแรกนั้นวิ่งอยู่ราว10กว่าคันฮะ พอไปซ่อมบำรุงรักษามาตอนเย็นนี่ครับลงมาวิ่งกันต่อเลย นี่ครับถ้ามองมุมนี้นี่รถเยอะจริงๆฮะ เป็นไงบ้างครับเข้าแถวเลยนะครับผมนี่ รถแมคโคร แต่ว่า เจน10หรือว่ามาร์ค10ของเรานี่ตักได้ <laughs> ค่อนข้างที่จะไปไกลกว่าเพื่อนครับ เดินห่างประมาณ3ช่วงตัว อ่ะมาจับตาดูพี่หลงออกบ่อครับผม ลื่นไหม พอได้สนุกสนุกหน่อยนึงครับไม่ถึงกับว่าหนักหนาสาหัส วันหนึ่งนี่ทางเถ้าแก่บอกว่าวิ่งได้ประมาณ100กว่าเที่ยวเลย117เที่ยวครับสูงสุดเลย ครับพี่โน่ 3H 3H 195นะฮะ สอบถามมาแล้วนี่ยังไม่ได้ใส่โบเลยแต่เสียงเหมือนมีโบครับ ผมยังงงๆอยู่เหมือนกัน ใช่คันเดียวกันไหมกันที่ผมถาม <laughs> จำก็ไม่ค่อยได้แล้วครับรถมันเยอะมันแน่นจริง มาไปจับตาดูกับพี่หลงสายบันเทิงเรา คันไหนที่บันเทิงหน่อยผมก็ พยายามหาเน้นๆนะฮะ นี่นะครับ เปิดแซงบนทางยอดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ในคลิปก่อนหน้านั้นนี่ไม่ธรรมดา โอ้ลงมาแล้ว เอา แล้ว โอ้ย แซง6ล้อไปเลยครับพี่หลงเรา มองเห็นกันไหมฮะย้อนแสงหน่อยนึง ดงฮะดง <laughs> KOBELCO จริงๆครับผม6 คันนะฮะในพื้นที่บริเวณเดียวกัน เกาหลังอยู่ฮะเกาหลังอยู่ อันนี้ เสียงเนี่ยนิ่มเลยฮะเจนเทน เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้ เอาว่ายืนตรงนี้เลยฮะขอยืนเลย โอลานรุ่งเรืองครับ อ๋อขึ้นนะขึ้นบนอยู่ เอาไงดีเอ่ยไปเลยไหม โอ้จนจะ5 โมงแล้วฮะ ไงบ้างครับเห็นกัน ในมุมกว้างนะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยรถนะครับมาคันไหนก็สามารถเข้าได้เลยนะฮะ สบายสบายครับ สำหรับงานนี้ คาดว่าอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะฮะ เสร็จแน่นอนครับ ถ้าไม่ติดฝนนะฮะ แต่รุ่นใหญ่หมดเลยนะครับแมคโครไม่มี140นะครับ วันก่อนนั้นมาเห็นมี140อยู่ตัวหนึ่ง วันนี้มีแต่200หมดเลยครับคือ บ้านเราเรียกว่ารุ่นใหญ่เนาะแต่จริงๆแล้วศัพท์เขาก็เรียกว่ารุ่นขนาดกลางนะฮะ แบบอเนกประสงค์จริงครับรุ่นนี้ บ้านเรานิยม งานเล็กงานใหญ่สามารถที่จะต่อกรได้สบายๆฮะ